ถ้าพูดถึงความสำคัญของการพูดนะครับ จริงๆแล้วถ้าพูดตามหลักวิชานะครับ จะสามารถบอกได้ว่า ถ้อยคำหรือคำพูดของเรานั้นมีความสำคัญอยู่สามประการ ประการที่หนึ่งก็คือถ้อยคำมีรสชาติ ประการที่สองก็คือถ้อยคำบอกภูมิปัญญา ประการที่สามถ้อยคำบอกสกุลรุนชาติ อย่างแรกคือถ้อยคำมีรสชาติหมายความว่า การที่เราใช้ถ้อยคำออกแสดงการพูดออกไปนั้น มันจะมีรสชาติเหมือนทำให้เป็นเสมือนอาหารแก่จิตใจของเรา ในร่างกายเราต้องการอาหารหล่อเลี้ยง จิตใจเราก็จะต้องการคำพูดเป็นตัวหล่อเลี้ยงจิตใจเหมือนกัน เปรียบเหมือนกับเป็นอาหารของจิตใจ ดังนั้นถ้าเราให้อาหารจิตใจกับเขาที่เป็นรสชาติหอมหวาน เขาย่อมจะรู้สึกดีรู้สึกประทับใจต่อตัวเราคนพูด แต่ถ้าหากว่าเราให้อาหารที่เฝื่อนขมบูดเน่าแก่จิตใจของเขา เขาก็อาจจะจำแล้วก็จำในทางที่ลบของเรา ดังนั้นการจะพูดอะไรกับใครก็ตาม อยากจะให้คิดสักนิดนะครับว่า เมื่อพูดออกไปแล้วนั้นน่ะคำพูดของเราที่แสดงออกไป มันเป็นน้ำผึ้งหรือเป็นยาพิษที่เราให้กับเขา ดังคำที่สุนทรภู่ได้กล่าวว่าในนิราศภูเขาทองหลายร้อยปีแล้วครับ บอกว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัตว์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา ส่วนประการที่สองในความสำคัญของการพูดก็คือ คำพูดนั้นน่ะ บอกภูมิปัญญาได้ การที่เราจะแสดงคำพูดออกไปสักคำหนึ่งหรือพูดอะไรกับใครก็ตามนะมันบ่งบอกถึงความเป็นความรู้มีภูมิธรรมในตัวหรือไม่ เราจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับว่าบางคนนะพูดออกไปแล้วคนจะรู้สึกว่าทำไมพูดแล้วไม่น่าฟังทำไมพูดแล้วโง่จริงๆทำไมพูดแล้วรู้สึกคิดได้ยังไงที่พูดแบบนี้ นี่คือสิ่งที่แสดง ในขณะเดียวกันเราฟังบางคนที่พูดเป็นนักปราชญ์ที่พูดพอพูดมาปั๊บโอ้โหเขาเป็นคนที่พูดแล้ว ได้สาระได้เนื้อหาได้คุณประโยชน์ต่อการฟังจริงๆนี่แสดงว่าคำพูดที่เราแสดงออกไปหรือการพูดออกไปนั้นมันสามารถจะบ่งบอกให้คนฟังได้รู้โดยในเลยว่าคนนั้นมีภูมิธรรมที่สูงหรือเป็นมีภูมิปัญญาที่ต่ำมีความรู้มากมีความรู้น้อยมีความรู้ละเอียดลึกซึ้งหรือไม่มีความรู้เลยแต่แสร้งทำเป็นรู้นะฮะเพราะนั้นหลักหนึ่งที่จะทำให้เราแสดงออกได้ว่าเราเป็นคนมีความรู้หรือไม่มาจากคำพูดของเราด้วย แต่ก็นั่นเองครับว่าบางคนอาจจะมีความรู้ดีแต่ใช้คำพูดที่ไม่ดีคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีความรู้ก็ได้มันก็เลยทำให้เขาไม่อยากจะรับฟังหรือไม่มีโอกาสที่จะได้ถ่ายทอดความรู้ที่เรามีอยู่ไปหาคนฟังได้เพราะฉะนั้นบางทีการเรียนการพูดก็สามารถจะทำให้เราสามารถถ่ายทอดในความรู้ของเราไปหาเขาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ใช้ภาษิตไทยโบราณคำครับว่า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเพราะบางทีเราแค่นิ่งๆคนฟังก็อาจจะไม่รู้เลยครับว่าเราโง่หรือเราฉลาดหรือเรามีความรู้มากความรู้น้อยขนาดไหนก็ได้นะครับ ส่วนประการที่สาม ก็คือคำพูดบอกสกุลรุนชาติถ้อยคำบอกสกุลชาติหมายความว่า ถ้าเราฟังใครพูดสักคนหนึ่งแน่นอนครับคนฟังก็ตีความออกเลยว่า เป็นคนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาดีไหมเป็นคนที่มาจากตระกูลสูงหรือตระกูลต่ำเป็นคนที่มีการศึกษาดีไหม เพราะว่าคำพูดมันสามารถจะบ่งบอกถึงความคิดข้างในได้ว่าคนโดยทั่วไปเวลาคิดอะไรมักจะพูดอย่างนั้น ไม่ค่อยได้มีการขัดเกลาในถ้อยคำที่คำที่จะพูดดังนั้น เวลาคนพูดออกมาเราจะรู้เลยว่าคนนี้พูดจาแล้วเพราะหรือไม่เพราะภาษาที่น่าฟังหรือเป็นภาษาหยาบคายถ้อยคำที่ใช้เป็นถ้อยคำที่กักขระหรือเป็นถ้อยคำที่สุภาพนุ่มนวลหรือเป็นถ้อยคำที่ฟังแล้วเกิดความสบายใจเป็นปิยวาจาหรือเปล่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสามารถจะรับรู้ได้โดยการฟังคนพูดนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนจะพูดอะไรก็ตามนะครับผมอยากให้ท่านทั้งหลายได้ลองนึกถึงความสำคัญสักนิดหนึ่งว่าหนึ่งถ้อยคำมันสามารถจะมีรสชาติที่ทำให้คนรักเราหรือเกลียดเราก็ได้สองก็คือถ้อยคำมันสามารถจะทำให้คนรู้ว่าเราฉลาดหรือเราไม่มีปัญญาเลยก็ได้หรือสามถ้อยคำจะทำให้คนเราคนเขารู้เราว่าเราเป็นคนที่มีพ่อแม่ครูบาอบรมสั่งสอนมาจากตระกูลสูงตระกูลต่ำดีหรือไม่นี่คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้การพูดของเรานั้นจะต้องมีการปรับปรุงเพื่อทำให้การพูดแสดงออกไปนั้นได้รับความชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ได้รับความเชื่อถือศรัทธาจากบุคคลที่ได้